กับโฆษกเราเหรอ
สองกล้องสองกล้อง อาชาติสอง เสียงค่ะ
คือเราเรียกว่าก็ลงมือมันเราแต่ว่าเราได้บางเรื่อง กระบวนการมัน มันตาย
ตาปุ้งปุ้งอบัง
จริง ได้ครับพ่อนายกสวัสดีครับ กราบเจ้าที่เลย
แปดเอง เรื่องน้ำหนักเรื่องน้ำหนัก สี่ ด้วยนิ้วนะ เด้ ไปก่อน คืนนี้งดน้ำงดอาหารนะคะ
ครับวันนี้ผมมาแนะนำอยู่สี่เรื่องครับ เรื่องแรกการบริการของ เอ่อองค์พันของ ชุมชนกับชุมชนตำบลของของ ตอนการบริการ ที่ผ่านมานะ เอ่อหลักตอนรับกระเยอะเสี่ยงตอบรับกระเยอะ หยุดอาการเหมือนเดิมแต่ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ วันอังคาร จะรับคนไข้ตัวไปพุธพุธที่หนึ่งกับพุธที่สี่นี่คนไข้ตัวไปกับนะ ตัวไปตัวเจ้านะครับ อ่าที่เลือก รับใกล้ตัวไปด้วยเลย สวดสุขภาพ คนไข้แบบ กล้อง ตัว วันจันทร์ที่ข้อ มีฟัง การจับแบบล้อมพรีนี้ผมว่าวันปุ๊บต้องอุดให้หมดก่อนกับเราลงไปอุดให้หมดก่อน จ่ายทิศ ตามทิศที่ที่มีเบิกได้ มาดูบาลงยานะครับ ซึ่งถ้าสองปากตัวเองนะครับถ้าไม่ดู เอ่อถ้าไม่เป็นนั้นก็ทำกันปลองประมาณครับอันนี้ฟรีนะครับที่สิทธิบัตรฟรีที่เรียกสิทธิบัตรฟรีสำหรับที่เขาเข้าแล้วเขาก็เจ้ยคือไม่เบียดเบียนนะครับเขาขนาดให้ไม่ได้ซึ่งเป็นข้าวสิบปีเอาช่างข้าวอะไรขึ้นเลยเจอกันนี่แต่เขาไม่เปรียบเทียมเปรียบไม่เหมือนผมบอกว่าบุตรล่างต้องการตัวที่พี่เติมนะครับ นะครับ พาไปทำฟันเลยพอเปิดเติมนี้วันพอพรุ่งนี้เปิดเติมมาเรื่องนี้เปิดเติมวันนี้บ้าไปกินเปรียบนะครับ
พอคุณหมอว่าไม่มีฟันที่ ถ้าไม่มีฟันประเด็กเออน้องๆนะครับ พีพีนะครับ อยู่กับชมรม <laughs> สวสูงวัยนะครับก็แรงทุกวันนะครับ ก็วันนี้ก็ มารวมชุมชนแรกนะครับ ที่เทศบาล ก็รีบมาเดียวบาย ไปปากนานไหม ไม่นานเนาะ นะครับ มาคุยเรื่อง
ไอ้ที่เด็กเดียว ก็เรียกพัฒนากรของ
ชาวชุมชน ตาชีที่น่ารักทุกท่านนะครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วครับท่านนายกว่าผมอยากพบปะ ครับพี่น้องทุนหมู่บ้านเป็นตาชีนะครับเป็นกองทุนสามเอ นะครับการบริหารจัดการ ช่องลานา นะครับลานเสริมเศรษฐกิจ ในชุมชน ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นผม ในพ้น ว่าเราเลยนะครับที่ปี เงินกองทุนหมู่บ้านเป็นเงินของ
พยาบาลวิชาชีพนะคะชำนาญการทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล Huaiyod นะคะก็ทำหน้าที่ในการ นะสามารถไปรับบริการได้นะคะเดี๋ยวก็พบต่อกับ
ชื่อฉันธนาตั้งทองนะคะเป็นพยาบาลนะคะโรงพยาบาล Huaiyod ก็จะดูแลเกี่ยวนะคะรู้จักโรคเอดส์กันไหมคะ กับโรคนี้นะคะ ถามว่าเป็นโรคที่ใกล้ตัว
เป็นอย่างมากเลยนี่ ทองหลวงใช่ไหมคะอืมตอบถูกเลยค่ะทองหลวงรั่วลมแดดอ่าแล้วก็มีโรคเออนอกจากลมแดดเรายังมีโรคอะไรคะคนแก่ๆส่วนใหญ่นี่ไหนไว้เรานี่มันจะเป็นกัน เป็นลมเป็นลมเนื่องจากอากาศอากาศมันอบอ้าวแล้วก็เป็นลมพด ไว้กลางคนนะคะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราจะเข้ามาพูดกันก่อนนะคะว่าโรคทองหลวงนะคะ เราคิดว่าเกิดจาก
มวกคือกลางลม จ้างอายุในอากาศที่ลงลง
นางก็ตอบถูกเลยนะแสดงว่าไม่จะต้องให้ความรู้นี่แสดงว่านางก็มีความรู้อยู่แล้วนะคะถูกต้องค่ะเฮ้ยเก่ง
เศรษฐกิจความเป็นอยู่หลังจากค่าเด็กป่วยถ้ามีโรคอยู่โรคนึงนะคะเขาเรียกว่าโรคสมองติดยาซึ่งโรคนี้ถ้าเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวแล้วเนี่ยทำให้ นะครอบครัวไปไม่รอด มันไม่ลงเยอะสมองติดยา สถานการณ์เรื่องยาเสพติดเนี่ยถ้าเรามองนะเนี่ยเป็นอันดับสองของจังหวัดเราไปแลตุกบานเนาะสมัยก่อนเนี่ย
กว้าง กว้างติดตะวันออก อืม ครับ เทศบาลที่ห้องอย่างเดียว อีทิพย์รองหน้าบ้านไม่มีตีกันเนี่ยนะ ห้องน้ำ บ้านไม่อะเนี่ย มีสามวันแล้วไม่ได้น้ำไม่ใหญ่ไล่ที่อ่ะวัดเนาะ นะ
สวัสดิการนะครับกับทุกท่าน ก็วันนี้ พวกนี้ก็ พอดีติดจริงบิงประจำปีที่ทั้งนี้พวกในโลกมากันแล้วครับ ก็เลยมาคงจะตั้นนะครับ การ ชุมชนที่ทุกท่านก็ ให้โดยภายใต้กำนักการ
ตัวหนึ่งเกาเอเร่แปดตัว ที่มาเยอะ
นะคะ ขยันค่ะ
อ๋อคุณบุญมากครับเด็ดเชิญครับ แกไม่รับแกมองอย่างเดียวทั้งช่องยางเลยต่างรับต่างมอง
วันค่ะ
อ่า คือชึ่งมาเลยครับ
ค่ะ
ครับ ทันที
ที่ห้านะคะนางบุญเรียบแสงเพชรค่ะ
อ๋อ เออ ครับผม
ฤทธิ์นะคะ
มันลิเจริญฤทธิ์ อึดชึ่งมาเลยครับเออมาเลย ไม่ต้องแคบ
เป็นรายชื่อผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ
ครับ ครับ
ที่ยากไร้
โอเค
ค่ะมีตัวแทนไหมคะรับแทนนะคะให้อสมรับแทนนะคะ
อ่า อสมค่อยไปส่งที่บ้านนะเออ
ค่ะท่านต่อไปเตรียมเตรียมตัวนะคะนางพรทองใสค่ะ
ไม่ดื้อเลย
ค่ะ ท่านที่สี่นะคะนางแดงรอดกุลค่ะ สีขยันค่ะ ที่เจ็ดนะคะนางเปรมขำสิงห์ ที่เก้านะคะนายผานศึกลุงใหญ่ ท่านสุด
กินมีก่อนตั้งมีไฟ อ่านตอบเรื่องอสม อ่า กินมีก่อน
มาปีนี้รับวงไม่มีนะครับ เราไม่ได้จีบัตรเราได้ปากกลางวันจบแล้วจบเลย